เผยคำพูดหนุ่ม กรรชัย อวยพรวันเกิดย้อนหลังแอฟ ทักษอร ทำร้องกรี๊ดทั้งสตู เป็นคลิปสุดน่ารักเมื่ออินสตาแกรมแอคเคาท์โพลีพลัสจัดให้ ได้โพสต์คลิปเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังแอฟ ทักษอรกลางรายการสามแซ่บ พร้อมเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday แม่แอฟค่ะ คำอวยพรสำหรับคนมีความรัก โดยชมพู่อารยาได้อวยพรวันเกิดแอฟสั้นๆว่า ฉ่ำๆเลยนะแม่ และนักแสดงจากละครพรหมลิขิตที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ เบลล่าอวยพรว่า ขอให้มีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ น้ำตาลก็อวยพรแอฟ มีแซวว่า ขอให้มีความสุขมากๆ รอฟังอยู่นะคะ และพีพี ขอให้มีความสุขในทุกๆวัน และทุกๆวันเป็นวันที่ดีค่ะ ทางด้านหนุ่ม กรรชัยได้อวยพรว่า มีความสุขมากๆ แม่แอฟครับ ขอให้รักครั้งใหม่สดใส งานนี้ทำหลายคนถึงขั้นกรี๊ด พอให้แอฟอธิษฐาน เจ้าตัวก็ตอบว่าไม่ต้องอธิษฐานแล้ว พ่อเขาอวยพรแล้ว หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ไม่วายมีดราม่าอาทิ ชุดแอฟสี อิโมจิส้ม เค้กก็น่ากิน อิโมจิมะนาว ส้ม มีความสุขกับความรักมากๆนะคะแม่ รอลุ้นๆ ค้น Google มาแล้วค่ะ มะนาว เป็นพืชจัดอยู่ในสกุลส้ม เค้กคือแบบ อุ๊ย กรี๊ดสุดเสียง ใครก็ได้หาทางออกให้ฉันหน่อย วันนี้กระโดดเลย สมกับเป็นโพลีพลัสจัดให้ เลมอนมะนาวส้ม อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โพลีพลัสคือคำตอบค่ะ ใจจริงเขาก็คงอยากเอาเป็นส้มแหละค่ะ แต่มันชัดเกินไป เอาแค่มะนาวก็รู้กันค่ะ ใจฟู และคอมเมนต์ที่ว่า งงตรงคนคอมเมนต์ ไม่เคยกินเค้กมะนาวกันหรอ โอ๊ย ขอขำหน่อยละคำอวยพรถ้าเอาจริงๆแล้วนะคะ ช่วงนี้คนเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นนนกุล นนกุลคือคนเดียวที่คุณแอฟไม่เคยปฏิเสธเลย ไม่ใช่ชัดธรรมดานะคะ แต่การกระทำนนกุลกับคุณแอฟเขาชัดแบบตะโกน มองการกระทำทั้งหมดแบบไม่หลอกตัวเอง ก็จะเห็นความจริงเลย ใดๆคือ Happy Birthday คุณแอฟนะคะ สัมภาษณ์กี่ครั้งกับส้มก็บอกเสมอทุกครั้งว่าเป็นเพื่อน แต่กับนนท์ไม่เคยปฏิเสธเลยว่าแค่น้อง ฮัลโหล มะนาวจ้า ไม่ใช่ส้ม กูระขำ ดูไงเป็นส้มอะ